สวัสดีชาว xshot ทุกคนกันด้วยนะครับ มาคลิปนี้อยู่ในเซิร์ฟเวอร์จีนนะครับ แล้วผมมาพร้อมกับปืนลูกซองฮิปโปนะครับ เป็นปืนลูกซองคู่ที่อยู่คู่กับเกมนี้มันนานนะครับ บอกเลยว่าแม่งนานมากๆเลยนะครับสำหรับไอ้ปืนลูกซองฮิปโปคู่ตัวนี้นะครับผมไม่รู้ว่าจะทำมาทำไมนะครับ มันคือตัวฮิปโปใช่ป่ะ น่าจะฮิปโปแหละตอนแรกผมก็คิดว่ามันเป็นลูกซองหมีนะครับ ตั้งแต่ที่มันเข้าไทยมาแรกๆแต่พอแบบมาสังเกตดูดีๆอ่ะมันคือตัวฮิปโปเว้ยใช่ป่ะ ฮิปโปโปเตมัสถูกปะวะนะครับ แม่งลูกซองตัวนี้อยู่คู่กับเกมนี้มานานจริงนะเว้ยไม่ใช่แบบมันเพิ่งมีนะครับ แต่แม่งมีมานานแล้วนะครับผม ทุกคนก็น่าจะคุ้นกันดีนะครับ มันทำมาเพื่ออะไรยังไม่รู้เลยนะครับ แต่ว่าเอามาลงเฟียได้อยู่นะครับ แม่งเสือกลงผ่านด้วยนะไอ้ปืนเนี่ยแม่งสดจริงครับผม damage ก็ไม่ได้แรงอะไรเลย เริ่มต้นก็ยี่สิบนะครับผม ไม่รู้ว่าถ้าคูณยี่สิบมันจะทะลุสักประมาณสี่สิบให้หรือเปล่า ถ้าเกิดสักสี่สิบเนี่ยคือกำลังดีเลยนะครับสำหรับโหมดเฟีย แต่นี่คือมันไม่ถึงไง มันแค่ยี่สิบหก แต่ก็ไม่เป็นไรครับ แค่นี้ก็หรูแล้ว ก็ยังดีที่มันเป็นลูกซองนะครับ ยิงออกหลายนัด ปะยิงเลยครับผม โอ้โห บอสกว่าแม่งจะตาย ถ้าเป็นลูกซองคู่ขาวดำนี้ สู้ได้ปะวะ เผลอๆลูกซองคู่ขาวดำแม่งแรงกว่าด้วย หรือเปล่า โอเคนะครับ แต่ว่าดีนะที่มันยังเป็นเฟียระดับง่ายนะครับ ไม่ใช่เฟียระดับยากหรือตำนาน ไม่งั้นแม่งไม่ผ่านแน่นอน แต่ถ้าเป็นเซิร์ฟเวอร์ไทยอะผ่าน เพราะว่า bug ระเบิดเจดีน้ำแข็งได้นะครับผม แต่จีนเอาไปแค่นี้ก่อนนะครับ พอดีว่าผมไม่มีปืนลูกซองนี้ไง แต่จีน แต่จีนมันมีไงนะครับ ก็เลยแบบว่าเออมาทำคลิป ก็หาอะไรเล่นสนุกสนุกดีกว่า ลงแต่อะไรใหม่ๆ เดี๋ยวมันจะน่าเบื่อ หาปืนเก่าๆเอามาเล่นดีกว่านะครับ ที่แบบว่าเออมันพอลงไอ้ด่านพวกนี้ผ่านนะครับ เอามายิงเล่นนะครับ พี วี พี ก็ที่จริง พี วี พี มันก็มีนะ แต่ว่ามันไม่มีห้องเล่นแค่นั้นเอง เพราะว่าการที่เราจะเอาปืนเก่าๆไปยิงห้องบอมแมทแม่งก็ไม่ไม่น่าจะไหวนะครับ โดนปืนใหม่สวนมาตายห่าเหมือนเดิม ถ้าไปเล่นดวลเดือดอะได้อยู่ ไปเอ้ยลูกหมด ลูกหมดไวจัด ก็ไม่ได้หมดไวนี่หว่า กระสุนให้มาเยอะนะครับ แต่ว่าแม็กสำรองมันให้มาน้อยนะครับ เพราะว่าปืนนี้แม่งปืนเก่าแล้ว มันไม่ใช่ปืนใหม่ไง ไปยิงไม่ไง เอาดิ เอ้ย หนีพ้นได้ไงวะ ปกติต้องโดนแล้วนะ เดี๋ยวเดี๋ยวถือมีด เออ ถือมีดหนีได้อยู่ ก็ยิงหนีรออะไรอ่ะ เอ้ยเฮ้ยยังไม่ตายเฉย เหล็กตัวหนึ่งข้างบน ยิง เออ มา รอบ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 สิบรอบสิบมามา ชิวๆครับผม ยิงแม่งเลยใจแอนเนี่ย ใจแอนยิงตายป่ะโอ้ใจแอนยิงตายเหมือนกันนะเนี่ย โอเคเหลือใจแอนตัวใหญ่เอ้ยตัวเล็กก็มีนี่หว่า มาใจแอนตัวใหญ่ครับยิงเลย โอ้ก็ไม่ได้อึดนี่หว่าใจแอน ตายซะ โอ้โหงานง่ายๆรอบสิบเอ็ดรอบสิบเอ็ดตรงไหนวะข้างบนปะข้างบนนี่หว่าเดี๋ยวขึ้นไปหาถึงที่เลย สัตว์เลี้ยงก็ช่วยยิงนะครับก็ปล่อยแม่งไปแล้วกัน สัตว์เลี้ยงแม่งยิงแรงอยู่แล้ว มีไฮไลท์ของเราอยู่ที่ปืนลูกซอง เฮ้ยเฮ้ยแล้วลูกน้องกูโอ้โหปืนทนายลูกน้องผมยังแรงกว่าปืน ลูกซองนี้อีก หมดยังอ่ะมีข้างบน ยิงดิ เรียบร้อย เรียบร้อย โอเค รอบสิบสอง สองอยู่ข้างล่าง โดดลงเลย แม่งมีแต่มีด ดีๆทั้งนั้นเลยตัวนี้ <laughs> ยิงดิรออะไรอ่ะ เอาให้หมดครับตรงไหนอีก ยิงโอ้โหแม่งไม่ตายปืนเบาเกิน ข้างหลังข้างหลังครับเพื่อน เออนั่นแหละมา โอ้โหยังแจ๋วอยู่เนี่ยปืนเก่ายังแจ๋วอยู่ ยิงเลย ถ้า damage คูณสักยี่สิบนี่แม่งยิงเป็นตัวเลขสีแดงแล้วมั้งเนี่ย มันจะถึงหรือเปล่าวะ เฟียง่ายเนี่ยถ้าเป็นเฟียยากนี่คือถึงอยู่ ถึงเลยแหละ แต่เฟียง่ายไม่รู้ว่ะ ไม่น่าจะถึง สิบสี่ เอ พี ล่องหนยิง ไปไปหาถึงที่เลยครับผมยิงครับ โอ้ยโอ้ ยิงเลย ข้างบนหมดแล้วนะครับเหลือแต่ข้างล่าง ยิงครับ เอาให้ตาย เอ้ยโอ้โห โอ้โหแย่งกูยิงหมดเลย แต่ปืนสไนแม่งแรงจริง มารอบบอสสองตัวครับบอสก็จอกกระจอก ยิงเคลียร์มอนก่อน ยิงเลยยิงเลย โอ้โหนี่คูณสิบ คูณสิบแล้ว damage ยังแค่สามสิบอยู่เลยอะ สามสิบสามเอ็ดอะ เฮ้ยไม่เป็นไรช่างมันยิงไปเรื่อยครับ โอ้โหบอสแม่งอึดจัด ไม่ได้อึดหรอกแม่งมีสองตัวหลอดเลือดมาเลยลดลงช้านะครับ ไปยิงเลย เดี๋ยว ลูกจะหมดแม่ง มายิงใหม่ แล้วไปยืนให้โดนตบทำไมวะน่ะวิ่งหนีไม่เป็นเหรอ โอ้โหสงสัยวิ่งหนีไม่เป็น ยิงไปเลย เป็นลูกแป๊บ เฮ้ยเฮ้ยตัวนี้ระเบิดโอเค เฮ้ยมันใกล้จะตายแล้วทำไมไม่ถอยวะไปอยู่ให้มันตบทำไม เอ ไอ แม่งก็โง่แล้วบางที แม่งโง่ทุกเกมอ่ะ เอ ไอ อะพูดถึงอ่ะ <laughs> ยิงเลยยิงเลย แม็กจะหมดแล้วแม็กจะหมดแล้วโอเคได้อยู่ สวยดิ เติมเติมเติมถือว่าใช้คุ้มแล้วยิงจนหมดเลย ขึ้นบนขึ้นบนครับ ยิง โอ้โหกว่าจะผ่านแต่ละรอบไปได้ปืนผมแม่งสุดยอดจริง ปืนโคตรกาก <laughs> ลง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 โอ้ช้าช้าเหลือเกิน ยิง เออ แต่ใกล้จบแล้วอีกนิดเดียวอีกนิดเดียว เติมลูกแป๊บ สิบเจ็ดแล้วสิบเจ็ดแล้วมา โอ้ยใครดันหลังวะ ดันหลังอีก เอ้ยไม่ช่วยยิงเหรอครับ ยิงเลย อ้อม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 ยิงสวย เดี๋ยวรอบสิบแปดนี่ผมวิ่งขึ้นข้างบนเลยแล้วกัน อันนี้มีดอะไรโอ้ชาร์จไว้อยู่เนี่ย เดี๋ยวนะทำอะไรได้บ้างวะเนี่ย ระเบิดรอบตัว โอ้ปืนนี้ แม่งโคตรแรงบอกเลยเซิร์ฟจีน โอ้ย เอ้ยมันลงหมดยังอ๋อนึกว่าลงหมดแล้วข้างบนก็มี ยิงเลย โอเคไม่มีแล้วนะผมถอยก่อน ได้ยินเสียงเหมือนใจแอนเลยวะอ๋อนี่ไงใจแอนมา ยิงดิเหลือสามตัว ไหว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  เรียบร้อยกระโดดหนีดิครับรออะไรอ่ะ เดี๋ยวติด slow เติมก่อนเติมแม็กก่อนแม็กสำรอง ไปถือธนูขึ้นเลย แม่งธนูอะไรวะเนี่ยยิงก็ไม่เป็นระเบิดให้ผม โอ้โหแล้วเปลี่ยนลูกใช้ โอ้เข้าสองพันสี่เลยเหรอ สองพันสี่แรงจัด ข้างหน้ามีข้างหน้ามีเอาข้างบนก่อน ยิงเลย เฮ้ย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 อย่ามาเยอะอย่ามาเยอะ หมดยังเอ้ยมีผีล่องหนอีกดีนะแม่งติด skill ไม่งั้นมองไม่เห็น มายิงเลยห้าตัว ยิง เฮ้ย ยิงยากจังวะเฮ้ยตัวอะไรสะกิดหลังเรียบร้อย โอเค รอบยี่สิบละ บอสบอสสุดท้ายละ เดี๋ยวเดี๋ยวเอาคาถาน้ำแข็งปล่อยตรงนี้ดิเรียกมา เนี่ยใช้ปั๊มแผนที่ได้เลยนะพูดถึงอะถ้าเป็นเซิร์ฟเวอร์ไทยอะนะครับแต่จีนผมไม่รู้ว่ามันปั๊มยังไงนะครับไอของพวกนี้หรือว่าต้องเล่นจบเปิดกล่องเท่านั้น เออโอติด slow เฮ้ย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 มันมาแล้วมันมาแล้ว โดดหลบก่อนฮึบฮึบ เออนั่นแหละ โอ้ damage ยังไม่แตะสี่สิบที่ผมเลยอะ สงสัยต้องคูณยี่สิบจริงแล้วว่ะ ไม่ก็ประมาณ สิบหกสิบเจ็ดสิบแปดอะคูณสิบแปดอะเออ ตอนนี้ลูกหมด รอแป๊บ เติมก่อนเติมก่อน โอ้โหโอ้โหข้างหลังผมแม่งเยอะจัด มามายิงเลยครับ ยิงไม่สนนะตอนเนี้ย แม่งยิงทะลุปะวะไอ้ลูกซองตัวเนี้ย ถ้ายิงทะลุนี่แจ๋วเลยเนี่ย <laughs> เป็นปืนลูกซองระดับเริ่มต้นที่แบบ ที่ดีมากเลยถ้ามันยิงทะลุ เฮีย โอ้ตอนนี้คือมาเยอะจัด โอ้โหแล้วนี่ก็วาร์ปตามได้ด้วย อือหือเป็นไงเจอ snipe snipe โคตรแรงไอ้เหี้ย snipe รุ่นอะไรวะ snipe อะไรวะโห snipe snipe เป็ดเลย snipe เป็ดสีเขียวป่าวะน่ะ หรือ snipe อะไร ไปยิงเลย อ้าวลูกโหมดโอ้โหแม่ง snipe ยิงทะลุป่าวะ snipe แม่งเจ๋งจริง ขึ้นบนขึ้นบนเลยครับ ฟืบมาแล้วไปยิงต่อเลยครับผมตอนนี้มันติดครับอ่ามันรวมอยู่ข้างล่างหมดเลยสบายหน่อยเว้ย ยิงดิเฮ้ย damage สี่เอ็ดแล้วนี่แหละที่ต้องการโอ้โหเพิ่งจะมาได้ตอนท้ายๆยิงเลยครับแม่งใกล้ตายแล้ว โอ้โหแล้วแม่งยังไม่เกิดอีกโคตรนาน เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมารอบนี้แหละของจริงครับ ของจริงครับรอบนี้แหละตายแน่มึงเรียบร้อยแตก <laughs> จบแล้วครับผม ปราบบอสเฟียด้วยปืนลูกซองฮิปโปโปเตมัสครับผม โอเคก็ปั่นดีนะครับ ฝากทุกคนกดไลค์กดติดตามให้กับช่องผมด้วยนะครับป่ะไว้เจอกันคลิปหน้าครับ